คนพิการทางจิตเนี่ยสามารถฟื้นฟูและรักษาหายได้ ปัญหาอุปสรรคสำคัญคืออะไรครับพี่นุจรี
ไม่มีใครอยากป่วยค่ะ
ครับ
ยิ่งป่วยทางจิตยิ่งมีใครอยากป่วยเยอะเลย ป่วยทางกายเนี่ยยังรักษาได้แต่ป่วยทางจิตเนี่ยมันใช้เวลานานมาก คนพิการทางจิตจริง ๆ นะ ส่วนใหญ่ไม่เคยทำร้ายใคร
อื
ถ้าไม่มีอะไรที่มันแบบมาตอกย้ำเขาอะ
ม ครับ
ไม่ซ้ำเติมเขา บางทีถ้าเรามองเห็นอุ้ยอันนี้บ้าอันนี้โรคจิตอันนี้บ้า มันเหมือนเราไปตอกย้ำเขาทุกวันนะ ไม่ต้องคนป่วยเราก็เป็น
อืม
ถ้าใครมาซ้ำเติมในสิ่งพวกนี้กับเราทุกวัน เพราะฉะนั้นอะไม่ตอกย้ำไม่ซ้ำเติม ให้โอกาสเขาให้กำลังใจเขาพี่ว่าเราสามารถอยู่ร่วมกันได้แพทย์ยืนยันเลยว่าคนพิการทางจิตคือความพิการชั่วคราวไม่ใช่ถาวร
อืม
ป่วยแล้วสามารถหายได้8 ปี ถ้าเกิดคุณฟื้นฟูดี บัตรคนพิการคุณไม่ได้ต่อแน่นอน คุณก็เป็นแค่ผู้ป่วย
อืม ครับ
เราจึงไม่เรียกคนกลุ่มนี้ว่าคนพิการเราเรียกว่าผู้ป่วยทางจิต
อื
ค่ะ
ม
ทุกคนเป็นได้ค่ะ1 ต่อ 5เสี่ยงต่อการเป็นโรคซึมเศร้า1 ต่อ 10เสี่ยงต่อการเป็นโรคจิต
ครับ อืม
บางทีเรามองคนอื่นเราลืมมองตัวเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นน่ะเราต้องดูแลตัวเองด้วย แล้วก็ให้โอกาสคนอื่นด้วย
อืม
ถ้าวันหนึ่งคนที่เรารักเกิดป่วยทางนี้ขึ้นมา เราจะได้รู้เข้าใจว่าทำไมหัวอกของคนเป็นพ่อเป็นแม่ถึง เครียด
ครับ
เพราะเผลอผู้ดูแลมีภาวะเครียดมากกว่าลูกอีก เขาเป็นตอนอายุโต ความผูกพันของพ่อแม่ไม่เหมือนกับความพิการอื่น
อืม
ที่เกิดมาแล้วเจอลูกพิการ
ครับ
เขาดูแลกันมาตั้งแต่เล็ก แต่คนพิการทางจิตเป็นตอนโตเนี่ย เขาถึงถูกทอดทิ้งมาก
อืม ครับ
กลายเป็นคนเล่ร่อน กลายเป็นคนที่ต้องไปอยู่คนบ้านคนไร้ที่พึ่งสถานสงเคราะห์
อืม
เพราะญาติพี่น้องไม่เข้าใจ
ครับ
ว่าต้องดูแลแบบไหน เขาเลยเป็นคนที่ถูกทอดทิ้งมากที่สุด